สุดมาก ราคาแฟนมีตติ้งครั้งแรก พีพี กฤษฏ์ แต่มัมหมี่สู้ตาย เป็นอีกหนึ่งคนที่มีกระแสความปังไม่มีแผ่วสำหรับพีพี กฤษฏ์หนึ่งในศิลปินนักแสดงที่อายุน้อยแถมประสบความสำเร็จในชีวิตสุดๆ ไม่เพียงแต่โด่งดังทั่วเอเชียเท่านั้น แต่ยังมีฐานแฟนคลับ ขยายไประดับโลก ซึ่งในตอนนี้พีพีมีผลงานเพลงฮิต 3 ซิงเกิลแล้ว อาทิ It's Okay Not to Be Alright I'll Do It How You Like It และล่าสุด Fireboy ยอดวิวก็ทะลุ 15 ล้านวิวแล้ว ล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันอีกแล้ว เมื่อพีพีได้ประกาศแฟนมีตติ้งครั้งแรก Lit and Glitter พีพี กฤษฏ์ The First Fan Meeting ซึ่งจะจัดในวันที่ 4 มีนาคม 2566 ณ Royal Paragon Hall สยามพารากอน โดยราคาบัตรในครั้งนี้มัมหมี่ก็สู้ตาย เพราะราคาสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท เป็น Lit and Glitter Package ถัดลงมาจะราคา 6,500 บาท 5,500 บาท 4,500 บาท และ 3,500 บาทค่ะ